สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่มองหาผู้ชายมาเป็นสามี แล้วผู้ชายก็คือต่างชาตินะจ๊ะ ไม่ใช่ผู้ชายไทย โดยเฉพาะสาวๆวัยห้าสิบ up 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 ละกันเนาะ คุณมองหาผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย อายุเราก็ไม่ได้น้อยแล้ว เราก็น่าจะรวมเราเพราะรวมตัวโบด้วยไง โบมีแล้วคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่เขาให้โบทอะได้มีความสุขสบายที่โบทพอใจนะ เหมือนกับที่ต้องการนั่นแหละ คุณคุณนะคะ คุณต้องการมีสามีต่างชาติ แล้วคุณก็อยากไปอยู่กับเขา อย่างที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องทำงานยิ่งดี ไม่ต้องดิ้นรนเรื่องการมีชีวิตยิ่งดี คุณก็คงชอบ แล้วคุณก็อยากที่จะหาให้เจอ แล้วยังไงจะเจอใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยบอกกันเป๊ะๆแน่นอนไม่ได้หรอก เพราะว่าเราโป๊ตเองเหมือนกัน แล้วก็คุณคุณทุกคนเหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่คุณจะเลือกคบหาเนี่ยเป็นยังไง อยากให้คุณเลือกคบหา และใช้เวลาทำความรู้จักกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ย ก็เท่ากับคุณเนี่ยหัวเดียวโดดเด่ <laughs> จะว่ากระเทียมลีบไม่กระเทียมลีบดีกว่า เอาแบบหัวเดียวกระเทียมโทนดีกว่าเนาะ เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็จะไม่มีใครช่วยคุณคิด จะไปแวะหาใครก็ไม่ได้ ภาษาที่พูดก็สื่อสารกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า ใครที่ไปอยู่ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ แล้วพอได้ภาษาอังกฤษก็ดีหน่อยไง ใครที่ไปอยู่ประเทศที่ต้องพูดภาษาที่สาม ตรงเนี้ยจะยิ่งลำบากเลย เพราะเรายังพูดภาษาไม่ได้ อันนี้เอาแบบที่พูดไม่ได้ก่อนนะ ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ ทำความรู้จักกันสักพักหนึ่งก่อน อย่ารีบร้อนนะคะ ใครที่ไม่ได้นึกอะไรเลย ฉันไม่เกี่ยง ถ้าฉันไปอยู่กับเขาแล้วฉันต้องทำงานฉันก็ได้ อันนั้นแล้วไปเลยนะคะ ไม่ต้องฟังป้าโอ๊ตก็ได้ ใครที่ไม่ใช่ คือป้าโอ๊ตอะอยากให้ทุกคนมีชีวิตในต่างประเทศที่ไม่ลำบากมากนักนะคะ ตัวป้าโอ๊ตเองอะจัดว่าไม่ลำบากนะ ป้าโอ๊ตได้อยู่ของป้าโอ๊ตได้สบายๆชิลๆ ปกติอยู่ที่บ้านป้าโอ๊ตก็จะอยู่เฉยๆอะไม่ได้ทำอะไรมาก ก็สิ่งที่ทำก็คือสิ่งที่ตัวเองทำแล้วสนุกสนานไม่ได้ทำเป็นการดิ้นรนนะนะ แต่คุณ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณมีงานทำแล้วคุณมีรายได้เป็นของตัวเองด้วย แล้วสามีก็ให้ด้วย ยิ่งดีใหญ่เลยนะโบ๊ทไม่ได้เป็นตัวอย่างตรงนั้นเลย เพราะโบ๊ทอะทำงานที่รายได้เล็กๆน้อยๆ สิ่งที่ดีคือ สามีไม่มายุ่งโบ๊ททำได้โบ๊ทก็เก็บสะสมสะสม เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานานในการที่จะสะสมได้เงินก้อนโตๆ ถ้าใครที่ได้ไปแล้วได้ทำงานที่มีรายได้ดีแล้วคุณก็ไม่ต้องช่วยเหลือสามี แบบนี้คุณก็เก็บได้ ก้อนโตเร็วกว่าโบนะคะ ใครที่เจอผู้ชายที่ ไปถึงอยู่ต่างประเทศกับเขาแล้วต้องไปช่วยเหลือเขา แล้วตัวคุณไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น ตรงนี้นะคะโบก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ดังนั้นก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้น คุณต้องใช้เวลาพูดคุยศึกษาผู้ชายคนที่คุณเลือกจะ ทำความรู้จักเนี่ยให้ดีๆก่อน ถ้า เขาไม่ใช่แบบที่คุณอยากจะไปอยู่ด้วยแล้วมีชีวิตที่ดีๆอย่างที่คุณคิด ก็อย่าเลือกดีกว่านะคะ อย่าเลือกแล้วไป แล้วต้องทนอยู่ แล้วต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่ได้อยากจะเจอเลย แบบเนี้ยไม่โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ใช้เวลาในการเรียนรู้ผู้ชายสักพักหนึ่ง ใช้เวลานานดีกว่าที่คุณจะเลือกเร็วๆแล้วคุณไปเจอสถานการณ์ที่คุณไม่ได้อยากจะเจอเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี พูดได้เท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ